มาไหว้พ่อปู่พญานาคนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจัด สวยมากๆ ใครมีแผนจะมาเที่ยวปีใหม่นะ แนะนำเลยมาที่นครพนมค่ะ สวัสดีจ้า ทักทายตอนบ่ายๆนะคะ วันนี้พามาชมนครพนมค่ะ ตอนนี้จัดใหม่ สวยนะ Where we walk over there? Yeah, yeah. แดดร้อนมาก มากมาย You don't know?
รางวัลนะคะรับค่ะ lucky number เอาไปเอารางวัลก่อนค่ะรับโชคนะคะ ไปสองใบจ้ะ I love Cambodia.
What did he say?
I love Cambodia.
Does he want to get killed?
<laughs>
He's dead.
อืม
รับโชคนะครับ ลอตเตอรี่ครับ
More more thing come up, huh?
Mm.
ซื้อสตอไหมจ้าห้าสิบบาทจ้า
A lot thing to sell, a lot show.
I don't know. Not spend money.
เข้าที่จะเดินไปดูของ
ตลาดอินโด น่านอนมาก
You can see a lot of people coming in Nakhon Phanom.
Yes, I can see. Not as many as last time, but I can see.
อือฮึ สุดเขตแดนสยามเมืองท่าแขกตรงนี้เองจ้า ที่เรามองเห็นข้างหน้านี่คือลาวนะคะ วันนี้ภูเขาสวยมาก มีเรือสำราญออกประมาณ ห้าหกโมงเย็นนะคะ พระอาทิตย์ตกดิน เรือใหญ่อันนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อท่านนะคะ มีอาหารบริการ แล้วก็ ห้าสิบ บาท อยู่ฝั่งนี้นะคะ เป็นเรือของเทศบาล ห้าสิบ บาท วันนี้ก็มีล่องเรือนะคะ ก็ข้ามมาจากฝั่งลาว ก็จะมีเรือที่เราเห็นเรือฝั่งลาว เดี๋ยวซูมให้ดู เนี่ย ตรงนี้ ห้าสิบ บาทนะคะ ลำนี้ ชมฝั่งลาว ที่หน้าเราก็คือลานพญานาคนะคะ คืนนี้ก็จะมีคอนเสิร์ต มีขายของเยอะแยะมากมายเลย กลางวันนี้ก็ยังจอดรถได้อยู่นะคะ ตรงหน้าตลาดอินโดจีนข้างหน้าเรานี่เอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นลาน ตอนเย็นก็จะเต็มหมดเลยค่ะ ของขาย ใครที่มาเที่ยวมารับลมเย็นๆนะคะ ช่วงนี้แนะนำเลย กลางคืนจะหนาวเลยล่ะค่ะ ต้องหาเสื้อแขนยาวมาใส่ ใครไม่มีก็มาซื้อหน้างานได้นะคะ ช่วงนี้ลมดี อากาศดี ใครอยากล่องเรือก็ลงไปจองได้เลย จะเลือกเอาว่าเป็นเรือเทศบาล ห้าสิบ บาท เพื่อชมฝั่งลาวข้างหน้าเรานะคะ หรือว่าจะเป็นเรือสำราญแม่โขงพาราไดซ์ครูซหนึ่งนะคะ ครูซวัน ข้างหน้าเรานี่ก็ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ พร้อมอาหารด้วย มีอาหารบริการ มารับอากาศดีนะคะ ที่นครพนมอากาศเย็นเย็น ช่วงนี้น่าจะประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศานะตอนนี้นะ ไม่ร้อน แต่ว่าถ้าออกแดดก็ร้อนนะ แดดแรง คนก็ทยอยมา ทั้งในจากกรุงเทพจากต่างจังหวัดนะคะ ต่างชาติก็มาเยอะมาก เพราะว่าตอนนี้มีกิจกรรมกลางคืนก็มีคอนเสิร์ต มีแห่ดาวของคริสต์มาสนะคะ กลางคืนก็มาเดินเลาะหาของกิน ของพื้นบ้านก็มี เยอะมาก โอเค กลางคืนก็จะมีปัส อ่า อุโมงค์ไฟนะคะ อยู่ข้างหน้าเรา เดี๋ยวซูมให้ดูนะ ข้างหน้าเราคืออุโมงค์ไฟ เนี่ยค่ะ จะเปิดไฟสวยมาก ใครที่พลาดเมื่อคืนนะคะ วันนี้ก็ยังทัน จะมีอุโมงค์ไฟอยู่ เดิน แล้วก็จะมีร้านค้า ร้านอาหารเต็มไปหมดเลยค่ะ เดินสนุกเลยแหละ เดินไม่เหนื่อย คนเยอะ เมื่อคืนคนเยอะมาก วันนี้น่าจะเยอะ ยิ่งปีใหม่น่าจะเยอะเลย มาเคาน์ดาวน์ที่นครพนมนะคะ แอดก็คงจะไม่ น่าจะมาวันที่ สามสิบเอ็ด เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูอีกทีนะคะว่าคึกคักแค่ไหน ใครที่อยากจะมาเที่ยวกำลังคิดอยู่ไปจังหวัดไหนดีมาที่นี่เลยค่ะ เดี๋ยวพาเดินย้อนกลับไปที่ อืม พญานาคนะคะ ตรงนี้ชื่อลกันเกลา ตอนนี้ว่าวนะคะ ก็ขายดิบขายดีมาก อากาศเย็นสบาย So cool. Temperature cool down.
Refreshing.
Yes, refresh. This side is not don't have uh, some uh, that
Yeah.
more better.
And you know why that is? They're not doing work. The big
Maybe come from down.
It's coming from the ones the Thailand.
ตลาดก็กำลังจัดนะคะ ตอนนี้ผู้คนก็ทยอยเอารถออก เพื่อที่ตอนเย็นจะได้มาชมบรรยากาศ ตลาดถนนคนเดินของขายเยอะ ของกินเยอะ วันนี้วันอาทิตย์นะ พาลูกพาหลานมาเดินเที่ยวนะคะ อากาศไม่ร้อน มารับทรัพย์รับโชคนะคะ มีเยอะมากขายลอตเตอรี่ ซื้อของแล้วก็นั่งกินที่ริมโขงได้นะคะ You want to go down and walk up there?
If you want.
Yeah. We not go for long time. เดี๋ยวจะพาลงไปดูข้างล่างนะคะทุกคน ใครที่ไม่รู้ หรือว่ายังไม่เคยมาแนะนำเดินลงมาข้างล่าง จะมีร้านค้าร้านขายเยอะเหมือนกัน ก็มีห้องน้ำด้วย อุ๊ยแต่เงียบเนี่ย ห้องน้ำอยู่ข้างหน้าเรานะคะ สามบาท เพราะว่าตรงบริการฟรีตรงนั้นตรงลานพญานาคข้างหลังน่ะคนค่อนข้างเยอะนะ แต่ข้างล่างเนี่ยคนไม่ค่อยเยอะค่ะ ก็จะได้ชมวิว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ชมวิว พอเดินลงมา ตรงนี้ก็จะเป็นวิว ฝั่งลาวแล้วก็ท่าลงเรือนะคะ ใครที่อยากจะลงเรือช่วงเย็นๆ ตรงนี้เลยค่ะ เดินลงมา ข้างหน้าเรานี่นะคะ ก็จะเป็นเรือ ห้าสิบ บาทของเทศบาลนะ ก็มี หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทของเอกชน แล้วก็ของครุฑสองร้อยห้าสิบ นะคะ จะมีอาหารบริการบนเรือนะคะ ข้างหน้าเรานี่คือเป็นโซน ขายของอีกที่หนึ่งที่ข้างล่าง ก็มีปล่อยปลาด้วยนะ หลังจากช่วงน้ำท่วม ร้านค้าหลายๆร้านก็ปิดไปนะคะ แต่ช่วงเย็นเขายังเปิด เพราะว่าคนจะมาช่วงเย็นกันเยอะมาก กลางวันก็คนไม่ค่อยเยอะ ซื้อของนั่งทานตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีทางลงเดินนะ แล้วก็ทะลุไปที่พญานาค มีทางลงตรงนี้นะคะ มองดูวิวฝั่งลาว รับลมเย็นๆตรงนี้ มีร้านกาแฟ ตอนนี้พญานาคกำลังพ่นน้ำเลย <laughs> จะเดินขึ้นได้ไหมเนี่ย That stopping is the same shop sixty-six.
Like it, yeah.
Same.
Unless they stop me now.
เครื่องดื่มนะคะ
We walk.
Mm-hmm. No problem.
อืม เปียกน้ำหน่อย <laughs> ข้างในโซนตรงนี้นะคะ เข้าไปชมได้นะคะ คนเข้าไปกราบไหว้ This way? โอเค นะคะ ข้างในเนี่ยนะคะ เข้าไปกราบไหว้ได้ สวยมาก ให้ดูวิวฝั่งนี้นะ สวยไหมคะ ตอนเย็นจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ ใครมาเนาะตอนเย็น คอนเสิร์ตคืนนี้ กำลังติดป้ายเลยค่ะ มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเยอะนะคะ I got toilet. Can you carry this?
What?
Just carry. Just just carry.
Where am I, where am I going?
Do what you want.
Oh.
รวยรวยกันเสี่ยงโชค
ตอนเย็นบริเวณนี้จะเป็นของขายเยอะมากเลยนะคะ หน้าโรงแรมโขงสีปูน จะเป็นอีกฝั่งที่ของขายเยอะแล้วคนเดินเยอะ แล้วก็ซื้อของมานั่งกินริมโขงแบบนี้ได้เลย ลมเย็นๆ อากาศเย็นๆ ที่จอดรถหายากนะ ต้องมาแต่หัววันหน่อย ก็จะจอดริมถนนแบบข้างหน้าเลยค่ะ Internet is quite bad here.
No.
Yeah.
ค่อยเอาค่อยเอาไปเร็วๆไป
We cross the road.
โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังติดตามรับชม เดี๋ยวต้องขอลงไลฟ์ก่อนเนาะ เดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้ว เดี๋ยววันหน้าจะมาไลฟ์ให้ดูใหม่นะคะ ถ้ามีโอกาสเข้ามา ดูว่านครพนมมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเด้อ ประมาณอาทิตย์หนึงให้ข่อยตากให้ข่อยไปเอามาอีกข่อยตากมันแห้งก่อน
เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อของโลตัสค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ